ครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ เกมนะ ก็ มันก็เรื่อง ง่ายๆนะท้ากันมาเหลือเกินนะกับ Ice Bucket Challenge Thailand นะ คนที่ท้าคือ ลุงแกมนะ จำไว้ลุงแกมไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับลุง ก็ Ice Bucket Challenge ก็จะเป็น สิ่งภารกิจที่ให้คนธรรมดาเนี่ยเอาถัง ใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะฮะ ใส่น้ำแข็งมาแบบนี้ แล้วก็ ราดหัว โ
ต้องเพียมต้องท้า
ดยมีจุดประสงค์ก็คือ ให้คนธรรมดาเนี่ยได้รู้ถึง ความรู้สึกของคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าทำแล้วไม่บริจาคมันก็ไม่ ดีเท่าไหร่ไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ผมก็จะทำแล้วก็เดี๋ยวจะบริจาคทีหลังนะถ้ามีโอกาส ก็คน3คนที่ผมจะท้าต่อไปก็คือ1คุณยูกิโอฮะผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่ผมไม่เคยลืมบุญคุณได้2เป็นใครดีล่ะ เพื่อนในห้องแล้วกันสมัชชาแซ่ตั้ง เดี๋ยวคงจะได้เห็นคลิปนี้แน่นอนนะ ต่อมาคนสุดท้าย ก็ขอเป็น คนที่ถ่ายคลิปกับผมบ่อยพอสมควรแล้วกันอย่างคุณดาร์คภูมินะฮะ คุณได้เจอผมแน่ ท้าคุณแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคอ่า
ครับเป็นที่แล้วนะ
อืม
ก็ราดหัวกันเลยดีกว่า
หนึ่งสอง
ไม่ต้องพูดก็ได้ เนี้ย
โอเคโอเคโอเคห
ไกล
ยุดเมื่อไหร่บอกนะ
ก็ทำไว้เย็นที่เหี้ยเลย เย็นที่เหี้ยเลยครับ กลับมาจากโรงเรียนยังไม่ได้เปลี่ยนชุดแม่งชุดพละเลยราดเลยนะก็ทำไว้3คนที่ผมท้า1คุณยูกิโอ2สมัชชาแต้ตั้งไอ้มัส3ดากูไอ้บูมฮะจบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ